สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ ทุกท่านครับท่านผู้มีเกียรติครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญนี้นะครับใครที่มีเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ1บาทนะฮะเป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับด้านหลังนั้นจะเป็นปี 2515 นะครับในรุ่นนี้นะครับผมจะมาพูดถึงในเรื่องของขบวนการผลิตนะครับและก็นี่ครับราคาเล่นหานะครับพร้อมกับราคารับซื้อและพิเศษสุดนะครับผมจะมาบอกในเรื่องของนะครับแบบไหนที่มีราคาแพงในเหรียญ1บาทรุ่นนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับเรามาดูข้อมูลกันได้เลยครับ ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ ท่านผู้มีเกียรติครับเรามาดูข้อมูลของเหรียญ1บาทรุ่นนี้เลยนะครับเป็นเหรียญ1บาทวาระนั่นเองครับวันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของเหรียญ1บาทรุ่นนี้นะครับว่ามีจำนวนการผลิตเท่าไหร่ราคาเล่นหากันอย่างไร แบบไหนที่มีราคาแพงสุดนะครับและเราก็ยินดีที่จะประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีที่อยู่ในมือนะครับเรามาดูข้อมูลนะครับแล้วก็ลักษณะของเหรียญกันก่อนดีกว่านะครับว่ารุ่นนี้เป็นลักษณะแบบไหนนะครับจำนวนการผลิตเท่าไหร่นะครับ เหรียญรุ่นนี้ครับด้านหน้านั้นจะเป็นพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่10องค์ปัจจุบันของเรานะครับซึ่งจะมีข้อความว่ามหาวชิราลงกรณ์นะครับด้านหลังเป็นแบบไหนขออนุญาตพลิกเหรียญให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งด้านหลังเนี่ยอยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับจะเป็นอักษรย่อว่าวกนะครับซึ่งเป็นตราประจำพระองค์ในขณะนั้นนะครับแน่นอนครับจะมีข้อความว่านะครับรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็มีคำว่า 28 ธันวาคม 2515 ด้านล่างบอกราคาก็คือ 1 บาทครับ เหรียญรุ่นนี้ครับเป็นวาระที่6นะครับเป็นเนื้อนิกเกิลในส่วนของข้อมูลของเหรียญนี้นะครับวันที่ครบวาระนี่นะครับก็คือวันที่ 28 ธันวาคม 2515 นะครับวันที่ประกาศออกใช้คือวันที่ 21 ธันวาคม 2515 จำนวนการผลิตของเหรียญ1บาทวาระที่ 6 นั้นสูงถึง 9 ล้านเหรียญครับ นะครับเหรียญรุ่นนี้มีขบวนการผลิตสูงถึง 9 ล้านเหรียญนะครับในส่วนของราคานี่ครับที่มีการเล่นหากันในกลุ่มนักสะสมนั้น จะเป็นในเรื่องของเหรียญที่เป็นถุงครับถุงก็คือ100เหรียญนะครับ100เหรียญก็จะมีราคาประเมินให้นะครับก็หลักพันนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครมีเป็นถุงก็นะครับยินดีรับซื้อในคลิปนี้นะครับแล้วเรามาดูข้อมูลของเหรียญเดียวก็รับซื้อครับซึ่งนักสะสมนี่นะครับเขานะครับมีการค้นพบเหรียญ1บาทรุ่นนี้ในลักษณะที่แตกต่างไปซึ่งนะครับเป็นแบบที่หายากมีราคาประเมินสูงนะครับมาดูข้อมูลครับ เหรียญเนี่ยนะฮะเป็นเหรียญ1บาทรุ่นนี้นะครับหลายคนเนี่ยนะครับเพื่อนๆเนี่ยส่งเข้ามาประเมินราคา นะครับซึ่งเพื่อนๆเองเนี่ยนะฮะก็นะครับอาจจะไม่มีความรู้หรืออาจจะมีแค่1เหรียญที่อยู่ในมือ นะครับเพราะว่าเพื่อนๆไปเจอเหรียญลักษณะแบบนี้มาครับนะฮะนี่ฮะถ้าท่านหมุนเหรียญแล้วปรากฏว่าหน้ากับหลังเนี่ยตรงขึ้นไปทางเดียวกันก็คือก้อยกับหัวเนี่ยนะฮะตรงขึ้นไปทางเดียวกันเพื่อนๆเลยเข้าใจว่าเหรียญแบบนี้นั้นเป็นพระเศียรตรงมีราคาแพงหรือเปล่านะครับต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับเหรียญที่มีลักษณะแบบนี้นั้นเป็นทุกเหรียญครับในส่วนของวาระที่6นะครับในรุ่นนี้นะครับแบบนี้นะฮะ นะครับถ้าตรงขึ้นแบบนี้นั้นเป็นเหรียญที่หาชมได้ง่ายเพราะขบวนการผลิตนั้น9ล้านเหรียญนะครับแล้วก็เป็นทุกเหรียญครับแต่ว่านะครับนักสะสม นะครับเขามีการค้นพบเหรียญอีกลักษณะหนึ่งครับยืนยันว่าพบเจอหลายเหรียญนะครับคือนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆนะครับรุ่นนี้นะฮะที่เป็นนะฮะมหาวชิราลงกรณ์นี้นะครับถ้าเกิดว่าท่านหมุนเหรียญแล้วปรากฏว่านี่ครับด้านหลังของเหรียญเนี่ยฮะด้านก้อยนี่นะฮะกลับลงมานะครับพระปรมาภิไธยของพระองค์ท่านเนี่ยกลับลงมาตราสัญลักษณ์นี่นะฮะกลับลงมา แบบนั้นครับมีราคาแพงคือนะครับด้านหลังจะหมุนลงมาแบบนี้ นะครับถ้าเกิดว่าท่านหมุนเหรียญนะครับแล้วด้านหน้าเนี่ยตรงขึ้นนะครับไม่ใช่ไปทางเดียวกัน นะครับเป็นลักษณะที่ไปคนละทางนะฮะนะครับถ้าหมุนเหรียญนะครับก้อยกับหัวนั้นนะครับไปคนละทางกันนะฮะเหมือนเหรียญปกติทั่วไป นะครับแบบนั้นมีราคาครับและมีหลายเหรียญในกลุ่มนักสะสมที่เราได้ค้นพบข้อมูลนะครับนี่คือนะครับเหรียญที่มีราคาแพงจริงแล้วก็ยินดีที่จะรับซื้อให้กับเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีแต่ถ้าเป็นแบบปกติตรงขึ้นทางเดียวกันนั้นราคาไม่ได้แพงครับแต่ถ้าท่านเกิดมีเป็นถุงที่ยังไม่แกะ100เหรียญเรายินดีประเมินราคาหลักพันนะครับสามารถที่จะส่งมาประเมินราคาได้ที่ ID และ QR Code นี้ครับ นี่คือ QR Code แล้วก็ ID ของ Siam Channel นะครับ ID สยาม FC นั้นตอบสดคุยสดให้นะครับ Line แอดอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับเดี๋ยวติดต่อไม่ได้นะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดในคลิปใหม่ๆกรุณากดกระดิ่งนะครับเพื่อทำการแจ้งเตือนครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนครับกลับมาพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ